สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำซุปนะคะ ทานนะคะ อันนี้สีเขียวๆนี่เป็นสาหร่ายวากาเมะนะคะ ที่เราสั่งซื้อมาแบบแห้งๆ และนำมาแช่น้ำนะคะ เขาก็จะออกมานิ่มแบบนี้นะคะ ส่วนสีเหลืองๆที่เป็นวงๆนี้เป็นเต้าหู้ไข่ค่ะ ใครจะใส่เป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นหนึ่งถ้วยนี้นะคะ เราก็ไปต้มน้ำให้พอหนึ่งถ้วยนี้ เมื่อน้ำเดือด เราก็ใส่ผงของมิโซะลงไปนะคะ เมื่อใส่ผงของมิโซะไปเสร็จในถ้วยนี้ แล้วเราค่อยโรยต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำที่เราเดือดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาสีน่าทานเลย นี่นะ เดี๋ยวเรามาใส่ในถ้วยกันนะคะ เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเขาทานแพงๆนะคะ ซุปถ้วยติดเดียวนะคะ ราคาตั้งหลายตังค์เห็นไหมคะ น่าทานไหม หลังจากนั้นก็โรยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปราคาประหยัดของเราค่ะ